เขียวนี้สดใสมากๆค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ได้องค์ประกอบเชิงลายชาววังเข้าไปแล้วนะคะ เป็นเชิงแดงเป็นการตัดกันที่งดงามที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวครูรินพาเข้าไปชมนะคะ แต่ละส่วนนะคะ เลือกใช้หัวซิ่นนะคะ เป็นเฉดเดียวกันกับเชิงแบบนี้เลยนะคะ ในความตัดกันจึงทำให้ผ้าสวยน่ามองนี่คือเทคนิคอีกเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งที่ครูรินใช้เสมอๆค่ะ บริเวณตัวซิ่นนะคะ เรียกว่าผ้ามุกจากจังหวัดสุโขทัยค่ะ เป็นมุกโบราณค่ะ ดูแล้วเรียบสวยนะคะ รูปไม่มีสะดุดเลยค่ะ ยิ่งเชิงยิ่งสวยเข้าไปอีกนะคะ เป็นลายชาววังที่มีการเล่นสีแดงกับเขียวขี้ม้า เขียวงามๆแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชม เห็นไหมคะ สวยตั้งแต่หัวจรดซอยสาของผ้าผืนนี้เลย ผ้าผืนนี้นะคะ เป็นผ้าทอมือแท้ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่ได้บุผ้ากาวค่ะ ดูการเก็บงานค่ะคุณผู้ชม เก็บงานได้สวยเนียบมากๆค่ะ เย็บบ่วง เย็บติดกันไว้แล้วเป็นวงกลมนะคะ ผ้าของเราเนี่ยนอกจากดูคัดเลือกเรื่องฝีมือช่างแล้ว เรายังดูขนาดของผ้าคือต้องยาวได้มาตรฐานคือ หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตรคูณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรอีกด้วยค่ะคุณผู้ชม การันตีว่าราคาสบายใจได้ผ้าที่ดีที่สุดจากเราไป หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ส่งฟรีให้คุณผู้ชมทั่วประเทศด้วยค่ะ สนใจทักถามไถ่เข้ามาได้เลยมีแบบละผืนเท่านั้นนะคะ ตามช่องทางต่างๆที่ครูรินให้ไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ